ฟามล,ลสวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการกดไลค์ใน Facebook รูปนี้คือรูปก่อนที่เราทำการกดไลค์ค่ะและรูปนี้คือรูปหลังจากที่กดไลค์เสร็จแล้วทำงไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะอันดับแรกแอดไลน์มาที่ฟงฟอลโฟล์ก่อนนะคะแล้วก็พิมพ์ทายแอดมินได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็แจ้งว่าเราต้องการอะไรนะคะวันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มไลค์ใน f เฟซ o o o กแฟน page ค่ะแอดมินจะทำการบมยอดที่ต้องชำระให้เราค่ะหลังจากนั้นเราก็ทำการชำระเงินได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแอดมินทำงานเร็วมากๆเรวดเร็วทันใจจริงๆค่ะ หลังจากเรากดไลค์เสร็จแล้วก็จะมียอดไลค์เพิ่มมากขึ้นอย่างที่เห็นเลยค่ะและเรายังสามารถเลือกเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติดได้ด้วยนะคะเพียนแจ้งแอดมินได้เลยและมีรีวิวน่ารักน่ารักด้วยถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์มาที่ฟังฟอลโลได้เลยค่ะ